พอดีว่าคลิปนี้นะครับผมได้ ผาน3มาใหม่ครับเป็นผานมือสองนะครับ ก็ได้มาราคาค่อนข้างที่จะน่าฟังเลยนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเอามา อาบน้ำทาแป้งนิดหน่อยนะครับ กะว่าให้มันดูดีกว่านี้หน่อย พอได้ใช้งานจะได้ดูสวยๆหน่อยนะครับ จะได้ดูไม่เก่าไปหน่อยเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็สีรองพื้นครับผมทาไปให้หมดเลย เป็นไงครับแค่ ลงสีรองพื้นนี่ก็ดูดีแล้วนะครับเดี๋ยวจะลงสีจริงต่อครับเนี่ย เป็นไงครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ทำใช้เองเนี่ยมันก็ดูดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับจากตอนแรกเก่าๆโทรมๆโอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ